ความเหงาตัวเท่าบิ๊กซี ล้มทับหัวใจทุกวัน ทุกเทศกาลของขวัญที่ปรารถนาบ่อยากได้ดอกของมีค่าแต่ต้องการเวลาให้กัน อย่าให้ต้องเจอ ในความคิดฮอดเท่านั้นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสายลมนะคะจะมานำเสนอรถนะคะประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งค่างวดประหยัดทั้งเวลาเราจะผ่อนจะดาวนะคะได้หมดจะสดจะผ่อนได้หมดนะคะวันนี้สายลมจะมานำเสนอรถ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว G นะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ ไมล์แค่ สองแสน หน่อยๆเพราะว่ารถปี สองพันสอง นะคะหรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะคันนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะเดี๋ยวสายลมจะพาท่านผู้ชมดูภายในนะคะตัวนี้ว่ามันสวยแบบไหนนะคะลายไม้ก็สวยท่านผู้ชมค่ะลองชมดูค่ะเนี่ยลายเดิมๆนะคะนี่ถือว่าเดิมนะคะอาจจะมีรอยถลอกบ้างตามปีตามอายุของรถนะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่ะเดิมเห็นไหมคะ อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยค่ะ นะคะ เดิมนะคะแล้วก็ หลังนะคะเบาะหลังอ่าลองเปิดให้ชมเห็นไหมคะ ถือว่ารถคุณสมบัติรถนะคะ ดีมากเพราะว่ารอยถลอกรอยอะไรก็ไม่มีนะคะ มีก็มีถือว่ามีน้อยสำหรับรถปี สองพันสอง นะคะ อืมเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว G นี่ค่ะติดไว้อยู่ข้างหลังนี้เลยนะคะกว้างไหมกว้างค่ะออปชั่นนะคะพวก ในตัวรถนี่กว้างขวางนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า ดีกว่าอีโคคาร์เพราะว่าอีโคคาร์มันก็จะเป็นรถขนาดเล็กนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง แต่เนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดแปด แล้วก็มันกว้างนะคะพวกตระกูล รถกว้างนะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ อ่า ถ้าถือว่าสภาพรถนะคะปี สองพันสอง ได้ขนาดนี้นะคะสายลมคิดว่า เจ้าของเดิมเขารักษาดีด้วยนะคะ อ่าอันนี้ข้างหน้าค่ะท่านผู้ชม อืม กว้าง ดูดูที่หัวเกียร์นะคะท่านผู้ชมว่าหัวเกียร์ ใหม่มากนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูห้องเครื่องนะคะว่าห้องเครื่องสภาพเป็นยังไงบ้างเพราะว่ารถปีนานนะคะรถปี สองพันสอง อ่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยห้องเครื่องค่ะ อืมนะคะเห็นไหมคะ สองพันสอง ถ้าได้ขนาดนี้นะคะสายลมว่าโอเคนะคะ อืม หน้า เดิมๆเลยนะคะ ของ Toyota นะคะ โอเค ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะท่านผู้ชมราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะรถปี สองพันสอง นะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว G เลยนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด G ปี สองพันสอง นะคะแล้วเจอกันกับคลิปใหม่สายลมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ